กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยสายด่วนนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ ใครอยากรวยนะคะ ถ้าใครอยากมีความโชคดีอยากรวยนะคะ ก็อย่าลืมมา เคาะประตูหน้าบ้านน้องสาวโซ่ได้นะคะนี่นะ แล้วเรามาสรุปกันนะคะมาอยู่คู่เดียวนะคะพี่ๆจ้ะ มานอย วี ไอ พี เก้าหนึ่งนะคะนี่ นอย วี ไอ พี เนาะเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ล่างนะคะห้าแปดนะมาคู่เดียวนะคะ โพสโพบงโมบักแตงนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะมี สองหก ห้าสอง สามสอง ห้าสี่ หกศูนย์นะหนึ่งเก้าแถมอีกวันนะคะ อย่าลืมตามเก้าศูนย์นะคะเก้าสอง จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับสายด่วนตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดนะคะไม่ต้องพูดถึงนะคะมีเยอะนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่ด้วยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า